คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ดู langrisser กันยาวๆด้วยนะครับ คลิปนี้เรายังคง อยู่กันที่การพัฒนาศักยภาพของกันส์ราชาหมาป่าขาวนะครับ ว่า แอดอยากจะพาคุณผู้ชมเพื่อนๆไปดูนี่ก่อนเลยนี่ นะครับเป็น อัปเกรดกิจกรรมใหม่นะครับ อัปเกรดกิจกรรมใหม่มานี่ สองสาม วันแล้วแอดยังไม่ได้ลงไปดู นี่ครับ นี่นะฮะเข้าไปเลยไป นะ ใช้ เหรียญพิเศษ เหรียญฮาโลวีนนะครับเหรียญฮาโลวีนใช้ปีศาจค้างคาวคาราเมลเออชื่อเขานี่ครับปีศาจค้างคาวคาราเมลสามสิบชิ้นในการหมุนฟรีนะครับตอนนี้ แอดมีอยู่แล้วสามร้อยสองชิ้น ไอเหรียญตรงนี้มันไอค้างคาวคาราเมลได้จากการ ทำกิจกรรมรายวันครับกิจกรรมรายวัน หมุนเลย ปั๊บ อันดับสาม ได้มาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ ยังได้อีกนะครับเหลืออีกสองร้อยเจ็ดสิบสองหมุนอีก ปั๊บ อันดับสามได้อะไรเอ่ย สามแสน เหรียญทองแลงกริซเซอร์หมุนอีก วันที่เท่าไหร่เอ่ย ที่สามอีกเราจะเก็บที่สามก่อนซะละมั้งเนี่ย มาแล้วครับได้เพชรส้มนะครับห้าสิบเม็ด เหลืออีกสองร้อยสิบสองชิ้นนะครับปีศาจค้างคาวคาราเมล หมุนอีก เอาละครับได้สีเงินแล้ว ที่สอง อันดับสองน่านี่ครับ ได้อะไรเอ่ยนี่ห่อเลือกอาคมหายากนะได้มาแล้ว ยังหมุนได้อีกตอนนี้ใช้เป็นเลื่อนเป็นสี่สิบชิ้นแล้วนะครับ เลื่อนเป็นสี่สิบชิ้นนะฮะ อ่าแล้วสี่สิบยังได้อีกแล้วยังเหลือร้อยสามสิบสอง ปั๊บ ที่หนึ่งอะไรเอ่ย อ้าวนี่อะไรเนี่ย อันนี้เป็น เลือกความชำนาญผู้เชี่ยวชาญเอาละโอเคของดีทั้งนั้นนะครับเหลืออีกร้อยสามสิบสอง หมุนอีก ที่อะไรเอ่ยปิงที่สาม ปั๊บ อันนี้คืออะไรเอ่ย ฝุ่นแห่งโชคชะตานี่ ใช้หกร้อย หกร้อยชิ้นนะครับฝุ่นนะหกร้อย หกร้อยฝุ่นนะครับเพื่อผลิตห่อของขวัญเลือกความชำนาญนี่โอเคของดีทั้งนั้นครับเหลืออีกเก้าสิบสองตอนนี้เลื่อนมาเป็นห้าสิบแล้วนะครับ ห้าสิบแล้วหมุนเลย ปั๊บ ที่อะไรอีกที่สอง ที่หนึ่งอีกโอ้โห เอาละครับเห็นไหมฮะ ได้ธนูไฮดรามาแล้วนะครับระดับ เอส เอส อาร์ เป็นอาวุธนะครับ อาวุธระดับ เอส เอส อาร์ หมดแล้วนะครับนี่ แอดก็ เหลืออีกสามรายการนี่ อ่าเดี๋ยวรอบหน้าหลังใหม่แอดจะมาจัดการ นี่แอดจะจัดการตัวนี้นี่นะครับนี่นี่นี่ตัวนี้เลย ไอเทมจอยแพดนะครับโอเค หลังใหม่แอดจะมาจัดการเก็บให้หมด ทีนี้เราก็ไปดูเรื่องราวของ เอ่อกันส์ราชาหมาป่าขาวใน ดินแดนคู่หู ที่แล้วมาเราพัฒนาศักยภาพของกันไปถึงไหนแล้วเนี่ย นี่ กันพัฒนาศักยภาพมาถึง ด่านที่สองนะครับประตูแห่งโชคชะตาด่านที่สอง ขบวนพาเหรดที่ไร้จุดหมาย เข้าไปเลยนะครับลองดูซิว่า ขบวนพาเหรดที่ไร้จุดหมายนี่เนื้อเรื่องคืออะไรจักรวรรดิและเทือกเขาเมื่อสองเผ่าพันธุ์ที่ขัดแย้งกันเผชิญหน้า แล้วก็เงื่อนไขเอาชนะทุกศัตรูไอ้อย่างนี้แอดจะปล่อย auto แล้วนะครับ เอ่อเดี๋ยวดูเงื่อนไขแห่งชัยชนะ ฝ่าด่านภายในสาม turn กันมี เอช พี ไม่ต่ำกว่าหกสิบ เอากันต้องมีพลังไม่ต่ำกว่าหกสิบนะครับ เอาละเข้าไปดูกันเลย เข้าไปดูกันเลยนะครับเข้าไปดูกันเลย skip เลยเพื่อ save เวลา ไม่มีฮีโร่ช่วยนะกันลุยเดียวเหรอ เฮ้ยแน่ใจเหรอว่าจะให้กันลุยเดียว น่าจะจริงนะครับน่าจะจริงอ่ะลุยเลย เดี๋ยวเป็นเดียวแต่จะปล่อย auto นะครับ ปล่อย auto เลย ชนะภายในสาม turn พลังกันต้องเหลือมากกว่าหกสิบ เอาละครับ อ้าว
甘く見ていたわ。
ทีเดียวชนะซะงั้นใช่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเป็นไปได้นะเนี่ย โอ้โหทีเดียวชนะเลยแสนง่าย แสนง่ายนะครับ อย่างนี้ก็ต้องผ่านทุกเงื่อนไขแน่เลยนี่เงื่อนไขแรกชนะภายสาม turn เงื่อนไขสอง เอช พี ไม่ต่ำกว่าหกสิบเซนโอเคผ่านหมดทั้งคู่นะครับ ผ่านหมดทั้งคู่เลย เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ถ้าอย่างนี้เราน่าจะมีเวลาเหลือไปลุยด่านสองไหมเนี่ย เออลองดูนะครับ เปิดทีจะได้รางวัลอีกสามสิบเพชรลุงนะครับ ถ้าอย่างนี้ น่าจะลุยด่านสามได้ ด่านสามความยากเป็นสามสิบห้านะครับอดีตและปัจจุบันเป็นตัวเลขนี่ฮะแล้วก็รอดชีวิต เอ่ออะไรเนี่ยรอด เสียชีวิตเป็นเวลาห้า turn โอ้ อันนี้ต้องยันให้ไปให้ได้ห้า turn โอ้ไม่แน่ใจถ้าเนี่ยจะทันไหมเนี่ย ถ้าอย่างนี้ไม่แน่ใจครับ เอาไว้ คลิปหน้าดีกว่าครับเดี๋ยวเวลาจะเกินโอเคครับ ขอให้สุขสันต์กับการวางแผนใน langrisser นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ